ลาก่อยเพลสสวัสดีครับวันนี้มาพบกับ4อันดับผู้บริหารฟาตุยที่มีพลังทะเทียมเทพเจ้าจริงหรือเปล่ามาดูกันดีกว่านะครับอย่างที่เรารู้กันตัวตัวนี้แข่งเก่งที่สุดมีพลังมหาศาลที่สุดในเกมชินไม่ได้มีแค่เหล่าอาร์คอนหรือเหล่าเทพเท่านั้นแต่มีเยอะแยะมากมายที่สเกลพลังพอๆกันหรือมากกว่าด้วยซ้ำน,นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าตระกูลราชามังก,งกรทั้ง7หรืออ,อันโนนกอสหรลุสเกิร์กตัวละครใหม่ที่เพิ่งปรากฏตัวได้ไม่นาน อันนี้คือสเกิร์มไม่ถูกเลยนะว่าอยู่ระดับตรงไหนนะเพราะว่ายังไม่โชว์อะไรเท่าไหร่เลยแต่โอ้โหดูแล้วน่าจะทรงพลังมากๆนะแม้แต่พี่นิวนี่อาจจะยังไม่เท่านะสเกิร์เนี่ยหรือแม้แต่กลุ่ม1เปผู้บริหารฟาตุยแล้วเรื่องราวที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมามันก็มาจากคำพูดของนาฮิดะในเควสเซปเจ้าช h 珀ท์3 act 5นะครับซึ่งมันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเป็นตอนที่นาฮิดะและตัวคนนั้นเดินทางได้เจอกับโดตเตอรเรในช่วงท้ายของเนื้อเรื่อง ซึ่งเราเนี่ยก็โดนอะไรบางอย่างทําให้สลบไปนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาเ่อ้เลวทุกอย่างมันก็ได้จบลงแล้วจากนั้นเราก็ได้ไปพบกับนาฮิดะได้ถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่เราสลบไปกับถามว่าโนสิตะถูกแย่งไปแล้วใช่ไหมซึ่งนาฮิดะก็ได้บอกกระดมาประโยชนหนึ่งว่า เธอถูกแล้วแหละผู้บรหิหารของฟาตุยลำดับ3ขึ้นไปล้วนมีพลังเทียบเท่าเทพเจ้าภายในสถานการแบบนั้นฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาซึ่งข้อความตัวนี้แหละที่เป็นประเด็นหลักในคลิปนี้นะอย่างที่เรารูว่าเทเ่นไเกนชินี่ยพลังแต่ละคนนี่ก็เวอร์มากแล้วไม่ว่าจะเป็นเวนติที่เป่าภูเขาแยกเป็น2ฝั่งได้จงหลีนะ่ะเป็นเทพนักรบไร่พ่ไม่เคยแพ้ให้กับใครไรเดนที่ฟันงูยักษ์ฟันทั้งเกาะจนขาดครึ่งนะฮะในฮิดะนี่ก็สามารถถอดจิตเป็นสิ่งร่างคนได้สามารถเข้าไปในต้นเออร์มินโซได้ด้วยแล้วฟูริินนนะทะทาาออไไไไรดด้มมม่่่่่ชคคแตลเเียพังงงวววกๆถึ จะมีใครนอกเหนือจากเซเลสตีหรือพวกมังกรโบราณอย่างพี่นิวเนะี่ยที่มีพลังทัดเทียมเทียมได้นะก็วันนี้มาดูกันดีกว่าว่าผู้บริหารฟาตุย4อันดับแรก มีใครกันบ้างและแต่ละคน,นมีประวัติมีความสามารถยังไงนะจะสู้เทพได้หรือไม่มาลองดูกันนะแต่ก่อนอื่นเช่นเคยก็ฝากทุกคน,นกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ช่องลายกอยเพร์เอาไว้เพื่อติดตามคอนเทนต์จากเกมเกณฑ์ซีนิพ็กและฮงไคสา์เดลนั่นเองและฝากพูดสรรเสรของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับโกลเด้นเติมเกมเติมเกมเกณฑ์ซีนิเพ็กถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่นสามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติมเกม s ์ซนิพ็กบนเว็บเร็วสุด เช็คเลขไอดีเกมินเซิร์เวอร์และชื่อตัวละครตลอด24ชั่วโมงพร้อมบริการเตริมเกมมากมายเติมได้เติมดีเติมทุกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกมและยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะมาเริ่มกันดีกว่านี่คนแรกก็คือโคลัมบีนาเป็นผู้บริหารฟาตูลำดับที่3โคดเนมดัมสเลตเธอปรกากฏตัวครั้งแรกในพีวีเกมซินิแพกนนะที่เป็นเหมือนตัวขั้นเรื่องตลกในคืนฤดูหนาวเป็นฉากที่ผู้บริหารคน,นอื่นๆก็มาด้วยเกือบหมดเลยโดยสิ่งที่เธอทำในพีวีนั้นคือการนอนร้องเพลงบนลงศพของซิน ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าคนปกติเนี่ยไม่มีทางไปนอนร้องเพลงบนโลศพแน่นอนคนระับคือเธอต้องมีอะไรบางอย่างพิเศษแน่นอนถึงแม้ว่าภายนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนหญิงสาวตัวเล็กรูปร่างบอบางแต่จากคาบอกกล่าวของ่อนร่วมงานของเธอเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคลมัมบีน่าเป็นตัวอันตรายมากๆคนแรกที่กล่าวถึงคลมัมบีน่าไว้ได้อย่างน่าสนใจก็คือชายนั่นเองที่ได้บอกเราว่าอันดับของผู้ด่านฟาตุยเนี่ยแบ่งตามระดับความสามารถซึ่งตัวชายเองก็ไม่เข้าใจว่าทําไมเด็กสาวคนนั้นถึงได้เป็นอันดับที่3กก็บอวสามก็บอกนดับสูงกว่า้นอยู่สัคร้ง นะแต่กับโคลมีน่าเนี่ยไม่อยากจะปรัหมือด้วยสักเท่าไหร่นะไม่ย่างไงก็บอกให้เราระวังตัวด้วยคือขนาดช้ที่บ้ากันต่อสู้แบบไม่เกรงกลัวใครแม้แต่เทพหินที่ว่าแข็งแกรงสุดๆอย่างจงหลีกก็ไม่กลัวแต่กับกลัวเด็กสาวตัวเล็กคนนี้นะเออแปลกดีไม่เคยได้ยินว่าชายเนะี่ยไม่อยากยุ่งกับใครเลยนะแต่กับเด็กสาวตัวเล็กคนนี้ชายไม่อยากไปยุ่งเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่วนันเดอร์หรือสกาลามุสในสมัยก่อนก็ได้บอกทํานองเดียวกับชายเลย ว่าเมื่อพบสาวน้อยที่ไม่ว่าเวลาไหนก็ดูแส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ว่าจะทาอะไรก็เรียบเฉยชินชาต้กคนทําอย่างไรถ้าเป็นฉันก็คงเข้าไปท้าสู้ส่วนเธอมีมิจสมดุลดีกันไปอยู่ให้ห่างเจ้าตัวหน่อยจะดีกว่านะซึ่งถ้าดูจากวนาันเดอร์กับชายที่พูดไวนะ้เนี่ยสรุปคือคนไม,ม่ได้เนีนะ่ยก็คือตัวอันตรายที่แบบฆ่าดาวอะไรไม่ค่อยได้เลยนะ ดูแบบลึกลับปริศนาสูงมากซึ่งมันก็โยงไปถึงสิ่งที่นาฮิดะได้บอกไว้และสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับคลอมินาเนี่ยคือเธอต้องแข็งแกร่งมากๆแบบไม่ใช่แข็งแกร่งแบบเหมือนเป็นพลังดิบอะไรเงี้ยแต่มีความแข็งแกร่งที่เป็นพลังบางอย่างที่มีเงื่อนไขซ่อนอยู่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมรอดูเลยว,ว่าจะปรากฏตัวมาอีกตอนไหนและพลังของเธอเป็นแบบไหนกันแน่นะฮะแต่ข้อมูลยังน้อยจริงๆมีแค่นี้แหละสำหรับคลอมินาก็รอกันต่อไปนะ ทีนี้ตัวที่2ตัวนี้คนเราน่าจะรู้จักกันดีเพราะผมมันในเนื้อ,เ,อเรื่องด้วยให้เราเห็นแล้วหรือแม้แต่ในมังงะเกนชินก็มีบทบาทเยอะพอสมควรก็คือ Ray, the Doctor, ดรอตเตอร์โคเนมเดอ e d ด็อกเตอร์ผู้ไปิหารฟ้าตัวลำ,ล,ำลำที่2นั่นเอง ถ้ามีการจัดลำดับศีลธรรมในผู้บริหารฟาตุวนี่คนนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคนที่ดูแถบดําที่สุดอย่างแน่นอนนะเพราะว่าจิตใจอำหิดสุดๆไม่เห็นคุณค่าชีวิตใดๆเลยนะเป็นคนที่ฉลาดมากๆได้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ร้ายๆมากมายหนึ่งในนั้นคือการจับคุมาทดลองอย่างสัตว์และให้ต่อสู้ในสนามทดลองจนกว่าจะตายเพื่อความบันเทิงและหนึ่งในเหยื่อการทดลองที่น่าหดหู่ที่สุดก็คือคอนเลนนั่นเองที่ได้ถูกหลอกเลยครับว่าให้ไปรักษาโรคจริงๆแล้วถูกหลอกไปเป็นหนูทดลองในงานวิจัยเพื่อสร้างอาวุนนี่แหละ บอกเลยว่าคอเล่นเนี่ยโดนทดลองสารพัดจะเรียกว่าตายไปซะย,ยังดีกว่าโหดมากนะฮะซึ่งโดโต,ตเล่นเนี่ยก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังแผนการสร้างเทพเทียมที่สเมยรูด้วยนั่นเองคือบอกเลยเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่สเมยรูที่เราต้องไปจัดการเนี่ยก็มาจากอินนี่แหละนะฮะ โดยเขาได้บงการให้เรานักปราดไปขโมยความฝันของผู้คนในสูเมลมาเพื่อเป็นแหล่งพลังในการสร้างเทพแล้วความสามารถในการต่อสู้ของโนโตัวเร่นเนี่ย mm hmm. ก็แข็งแกร่งมากเช่นกันนะครับตัวอย่างเช่นมีการเอาศพของน้องตัวเองไปทําเป็นหุ่นลบและหุ่นที่ทาจากศพคนตัวเนี้ยก็เคยได้โจมตีเส่พวเอมเบอร์กับจีนหุ่นนี้ไม่อ่อนนะตอนนั้นเรียกว่าตึงมือมากๆเกือบเอาชุตไม่รอดนะนี่แค่หุ่นเท่านั้นนะตัวเองยังไม่ได้ลงมาสู้เลย แล้วโดโตเร่นี่แหละเป็นคนวางแผนหลอกใช้วอร์เดอร์ในตอนที่อยู่ทัทรัซนานะคือสมัยวอร์เดอร์เนี่ยยังเป็นเหมือนหุ่นจิตใจบริสุทธิ์อยู่อ่ะจะทำให้วอร์เดอร์จิตใจแตกสลายได้เข้าร่วมก,กับกลุ่มฟาตุยนั่นเองนะเรื่องร้ายๆทั้งหมดในชีวิตวอร์เดอร์เนี่ยก็มาจากอินี่แหละอิวอรโตเร่นี่แหละนะฮะยังไม่หมดตอนที่ปะทะกันในเฮดะรอบแรงตัวคนโดอโตเตรเรนเนี่ยก็พยายามแรกแซงเขาเป็นจิตใต้สำนึกเพื่อจะควบคุมในเฮดะด้วยแต่ในเฮดะก็สามารถหลบหนีมาได้ขนาดใน,นเฮนะดะเป ก็คือในตอนท้ายของเนื้อเรื่องสุเมรุหลังจากตัวนั้นเดินทางเหนือสลบไปแล้วตัวเร่ก,ก็มาคุยกับนาฮดะประมาณว่าท่านหญิงน้อยคุสนาลิเธอเป็นเทพที่ฉลาดเธอน่าจะรู้ว่ากําลังการต่อสู้ของเรานั้นห่างชั้นกันและเธอก็ไม่สามารถใช้โนสิตสายฟ้าในการต่อสู้ได้หรอกนะก็คือมั่นใจสุดๆนะว่าตัวเองเนะี่ยถ้าสู้กันเนี่ยชนะนาฮดะแน่นอนนะซึ่งในตอนนั้นด้วยความเหลี่ยมของนาฮดะที่ยกกฎแห่งสวรรค์มาขู่แล้วตัวเร่ก,ก็เลยไม่ใช้กําลังกับนาฮดะนั่นเองก็ได้เป็นการแลกเปลี่ยนโนสินนต โนซิต์มานะครับและรวมถึงโดรเตโเนี่ยก็ต้องบอกความลับของเทเวสบางอย่างให้กับนฮิดะไปด้วยซึ่งโดราเเองเป็นหนึ่งในคนที่รู้ว่าท้องฟ้าของเทเวสนั้นมันคือของปลอมนะฮะจากคำบอกลับของชายเนี่ยโดรเได้แบ่งตัวเองในแต่ละช่วงวัยออกเป็นส่วนๆและสร้างเป็นร่างเทียมขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบภารกิจที่แตกต่างกันไปซึ่งมัจุบันนี้ก็น่าจะถูกทำลายไปหมดแล้วนะจากข้อแรกเป็นงเนฮิดะก็พลังก็น่าจะลดไปพอสมควรแต่เห็นว่าน่าสร้างใหม่ได้นะก็มาดูกัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็น่าจะยืนยันได้แล้วว่าโดโตเตอร์เนี่ยเป็นคนที่มีพลังทัดเทียมเทพจริงๆนะคือในด้านการดวลสู้เพียงเดียวโดโตเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเก่งอันดับที่สองผู้บริหารฟาตุยแล้วเรื่องความฉลาดนี่ไม่ต้องห่วงก็มารอดูว่าโด,โด,โดโตเตอร์เนี่ยจะมีบทบาทในเมื่อไหร่จะแสงพลังอะไรให้เราได้เห็นอีกนะส่วนตอนนี้เอฟซีกันซีแนแฟร์นี่ยน่าจะรอเจ้าหมอเนี่ยโดนตืบซะมากกว่านะาะวีรกรรมหน้าหมันใส่ซะเหลือเกินต่อไปครับผู้บริหารฟาตุยอันดับที่หนึ่งนะก็คือคาปิตาโโนคเดดมเอะกัปตันนะ ต้องบอกว่าอันดับที่1เนี่ยเป็นการคาดเดาเท่านั้นเพราะในเนื้อเรื่องของเกมยังไม่เปิดเผยว่าใครคืออันดับที่1กันแน่แต่ในการคาดการจากตำแหน่งที่นั่งในเนื้อเรื่องความแข็งแกร่งของเขาซึ่งก็ดูเข้าข่ายมากๆนะฮะคาป,ปิโน่หรือคาป,ปิตาโน่หรือเดอกัปตันเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงมากทำให้เหล่าทหา,ารฟาตุยหลายคนเนี่ยก็อยากจะไป,ไปเป็นทาหารในหน่วยของเขาข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากวิกเตอร์นะและข้อมูลของเขาเนี่ยก็มีอยู่ในเนื้อเรื่องของมิกะด้วยเริ่มมีว่าในการเดินทางครั้งหนึ่งวากาและมิกะ ได้ร่วมเดินทางไปทำภารกิจด้วยกันและกองอสเตรเนียได้บังเอิญไปเจอกองกำลังฟาตุยเข้าแล้วก็เกิดการาเผชิญหน้ากันขึ้นทำให้สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆเลยตอนนั้นศูนย์กลางแนวโบกของฝ่ายตรงข้ามนั้นมีร่างทะมึนยืนอยู่ที่ใบหน้าเนี่ยไม่สามารถมองเห็นด้วยแสงจากเปลวไฟสิ่งที่เห็นมีเพียงดวงตาสีฟ้าหม่นที่มีประกายเฉียบคมท่ามกลางความมืดมิดเท่านั้นหลังจากได้รับการเตือนอย่างเพื่อนโวงงานมิกกัก็ได้รู้ตัวตนของอีกฝ่ายก็คือผู้บัญหารของฟาตุยเดอะกัปตันและเหล่าทหารชันยอดที่อยู่ใต้บ โดยตรงหลังจากที่วากะหัวหน้ากองสปินรูเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีท่าทีสบายๆและทักทายอีฝ่ายจากระยะไกลแล้วเดินไปหาเด็กกัปตันเพียงลาพังพร้อมกับอาวุธในมือเดกกัปตันครับก็ส่งสัญญาณให้ลูกน้องยืนข้างๆแล้วค่อยๆก้าวออกมาขนาอย่างเชื่องช้าตอนนั้นเองเนี่ยสังกณดทั้งสองฝ่ายตึงเครียดถึงขีดสุดวากะได้มีการพูดคุยหารือสั้นๆกับเด็กัปตันจากนั้นแนวหน้าของพวกฟาตุยก็สลายไปอย่างเงียบเชียบไร้ร่องรอยก็แสห้เห็นว่าเด็กัปตันเนี่ยน่าจะเป็นคนรู้จักขขอออองงงงงวววาาาาาากกกกกกกะะะหรรรืเเคคยยยมมมมมีีีสัััันนนนนไแแแลลจ้้่่่ท็ๆด เหตุการณ์ต่อมาก็คือในกิจ,จก,กรรม Off b a l a นซ์แอนด์บ e ที่มีการได้อาจดหมายของวากะมาอ่านให้กับคนในกองอัศวินฟังนะจความก็ประมาณว่าสองเดือนนี้เนี่ยเราได้พบกับคนที่ไม่คาดฝันก็คือผู้บรหิหารของฟาตุยแดะกับตันฉะรู้ดีถึงพฤติกรรมก้าวาของกลุ่มฟาตุยนมนสัตว์ก่อนหน้านี้แต่ไม่รู้จะผลลัพธ์แล้วครั้งนี้แต่กับตันไม่ได้มีท่าทีเป็นศัตรูกับเราฉันเดาว,ว่าเพราะครั้งนี้เนี่ยเซเนยาลงเรือดำเดียวกับเราเจ้านั่นใส่หน้ากากเพื่อปกปิดทุกอย่างทําให้ไม่สามารถคาด,าดาเดาอออดดดดีีีตตแแแแลลทท่่่่่่มมมาาาาขขขขงงงงงงเเเเไไ้้้้สิัััันนนนใจคคคืื็กกหหถถยวึ ท้าทายเหล่าทวยเทพในฐานมนุษย์ธรรมดาอีกต่างหากโอ้โหตึงสุดๆนะฮะฉันว่าเขาสามารถใช้สีเทียนของครีแทงทะลุแกนกลางรูปทรงโดตาของดุนการได้ด้วยซ้ำทุกคนอย่าลองตามเลยนะก่อนจะทิ้งท้ายเรื่องเดกับตันไปว่าเมื่อสามวันก่อนเด็กกับตันได้รับคำสั่งให้เดินทางไปที่แนทแลนด์นะซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องก็ปูปไปแล้วว่าเราเนี่ยจะได้เจอกับเดกับตันในเมืองแนทแลนด์หรือเมืองไฟอย่างแน่นอนนะครับและจากคำบอกกล่าวของวากาที่เียกได้ว่าวากาเองเก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆอีกหนึ่งนนนนนะกกกก็ยยยยััังบอออเเลลว,ว่่่าาาาาาาตตปสมรรถีีีททุด้้ซ ฝลังโคตรเวอร์แน่นอนฮะแล้วชายเองก็ได้บอกไปเหมือนกันว่าเคยเห็นเดอกกับตนตอนอยู่ในสนามรบนะเขาแข่งเก่งมากจริงๆบางทีอาจจะเป็นเพราะอันดับของฉันอยู่ดังท้ายเกินไปทําให้เขาไม่ได้สังเกตเห็นฉันนะน่าสงสารมากโดนเดอกกับตามองข้ามเพราะว่าอันดับต่ําไปหน่อยแต่ชายบอกว่าเนี่ยจะทําให้เดอกกับตนเนี่ยเห็นความสามารถของฉันให้ได้นะฮะวอนเดอร์ other, เองก็ได้พูดเกี่ยวกับเด็กกับตามว่าเป็นผู้ทรงความยุติธรรมผู้กล้าหาญเฉียบขาดผู้สร้างคุณงามความดีแล้วก็คิดว่าได้ยินคำเนี้ย มาบ่อยมากๆครับถามแล้วว่าเธอไม่คิดว่าความยุติธรรมเป็นความอันตรายสุดขีดที่แฝงอยู่หรือไงยังไม่ต้องพูดถึงความสามารถที่แข็งแกร่งสุดๆของเด็กกัปตันเลยโอ้โหเป็นไงคือทุกคนน่ะยอมรับหมดว่าเด็กกัปตันเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะเพราะฉันอันดับที่หนึ่งเนี่ยที่เยอะกว่าเราตเรกอีกเนี่ยพลังมันจะขนาดไหนเราได้รู้แน่ๆในเมืองนั่นแหละคือเมืองต่อไปที่เราจะได้ไปนั่นเองนะครับและแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเด็กกัปตันเนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเขาขึคือ เพราะมีคนหนึ่งที่เป็นได้ทั้งลำดับที่1และลำดับที่0เช่นกันนั่นก็คือพีเอโรนั่นเองโคเนมเดอะเจสเตอร์นะฮะเขาคือผู้หาืคนแรกของฟาตุยและยังเป็นผู้นําของเหาผู้ริหารในปัจจุบันด้วยจะปรากฏตัวเฉพาะในงานสําคัญเท่านั้นเช่นในงานสพของเชนยูราเป็นต้นและจากการคาดการนะฮะและจากตําแหน่งที่นั่งนะีคนนี้แหละก็น่าจะเป็นลำดับที่ศ เพราะเป็นหัวหน้าใหญ่สุดนั่นเองนะก็ไม่น่าจะเป็นหนึ่งหรอกซึ่งก็น่าจะเก่งสุดในหมู่ผู้บริหารฟาตุยเลยข้อมูลของเขาและเนืเ้อเรื่องในตอนนี้ก็มีพอสมควรนะหลักๆก,ก็มาจากเซตออดิแฟ์เพลฟรมซึ่งก็มีมานานมากๆแล้วที่ได้บอกเรื่องราวของเพียโรตั้งแต่ก่อนจะมาเข้าร่วมกับกลุ่มฟาตุย เพียโรในอดีตนั้นเขาดวมลงสมัครการรับตำแหน่งสำคัญของเมืองเคนเรียอาแต่ความสามารถของเขาเนะทียบไม่ได้กับนักปราชญ์คนอื่นจึงไม่ได้รับความโปรดปรานจากราชาเคนเรียอาคนที่แล้วและด้วยเหตุนี้เองทําให้ตัวเขาเองไม่สามารถยับยั้งความผิดบาปของชาวเมืองได้นําไปสู่ความล่มสลายของคคนเรียอาจากน้ำมือเทพเจ้าเมื่อเวลา500ปีที่ผ่านมาในเหตุการณ์ที่รู้จักกันเพียงชื่อของวันสิ้นโลกและวันมหาหายนะนั่นเองนะจากเหตุการณ์นี้นยเพียโรก็ได้เกิดความเกลียดชังกับเหล่าเทพเจ้าและได้เข้าร่งอุดมการกับเทพน้ำแข็ง ซาลิซ่าผู้ซึ่งเข้าใจความเจ็บปวดของเขาและนี่คือจุดเริ่มต้นของเพียโรในการเป็นผู้นําของเหล่าผู้บริหารของฟาตุยบทบาทสําคัญของเขาเมื่อเข้ามาเป็นผู้บริหารก็คือเขาได้ทำหน้าที่เป็นแมวมองนั่นเองนะ,ะผู้บริหารก็ต้องหาคนเพิ่มใช่ไหมมองหาคนที่เหมาะสมกับแผนการของทีมแข็งซาลิซ่าคนแรกเขาได้เจอก็คือดอตตเรในตอนนั้นเนี่ยเขาได้เดินทางไปยังซูเมรุตามข่าวลือว่าได้มีนักศึกษาที่บ้าคลั่งในการทดลองที่ชื่นชอบในการปรับแต่งร่างกายมนุษย์จนถูกคนในสาบันขับไล่ออกมาหลังจากเพียโรได้พบกับดอตตเรกลางทะเลทรายเขาก็ ข้เสนอให้ดอตเตเนี่ยเข้าร่วมกับกลุ่มฟาทุยดอตเตบอกว่าแค่ปรับแต่งมนุษย์เท่านั้นเองเหรอถ้าประเทศของคุณสามารถสรรหาวัสดุมาให้ฉันได้และให้เวลาที่เพียงพอแม้แต่สิ่งที่พวกคุณเรียกว่าเทพเจ้าฉันก็สร้างขึ้นมาได้นั่นแหละคือสิ่งที่ดอตเตต้องการเขาก็เลยได้เข้าร่วมกับกลุ่มฟาทุยในที่สุดนะฮะต่อมาเพียวโดก็ได้ไปเจอกับเซินยอร่าที่หลังจากสูญเสียคนที่รักไปและด้วยความโกรธแค้นไฟในร่างกายของเธอนั้นก็ลุกไหม้จนตัวเธอได้ถูกเพลิงแค้น แเพเผาตัวเองนะเพียโร่เนี่ยก็เลยเสนอข้อแลกเปลี่ยนให้เธอมาเข้าร่วมกับกลุ่มฟาทุยและซินโยดานเนี่ยก็ได้รับเนตมาน้้ำแข็งมาหักล้างพลังเพลิงที่แผดเผา,เาภายในร่างกายของตนเองได้ถึงจะเป็นฝุ่นบรรกากตามในปัจจุบันฮะและนอกจากบทบาทแมวมองแล้วเพียโร่เนี่ยก็แน่นอนเป็นผู้บัญชาการเป็นคนที่คอยสั่งการและมอบง,งานให้กับเหล่าผู้ิหารฟาทุย อย่างเช่นตอนที่สกาดามูชเนี่ยไปทำภารกิจในการตรวจสอบดาวตกใน,นมอนสเตนตอนที่เราเจอเขาครั้งแรกนะโหเกมเปิดไปใหม่ในตอนนั้นนะ่ะก็เป็นเพียโรนี่แหละเป็นคนส่งไปนะฮะจากคำบอกเล่าเกี่ยวกับเพียโรของชายได้บอกไว้ว่าเขาคือผู้ผู้ิหารคนแรกของฟาตุยและเป็นผู้นำของเราผู้บริหารในปัจจุบันด้วยจะปรากฏเฉพาะในงานสำคัญเท่านั้นส่วนผลงานของเขาฉันไม่ได้สนใจ บุคคลที่ฉันพักดีด้วยมีเพียงองค์ราชินีเท่านั้นและอีกคนหนึ่งคือวอนเดอร์ก็บอกไว้ว่าเดอะเจสเตอร์หรือเพียรนี่เป็นชาวแคนเดีาผู้เหลียวดอนฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาไปนอหนืนจาชนีแล้วและไม่เคยคุยกับเขาอย่างใกล้ชิดด้วยแต่เขาดูเหมือนจะมีอะไรที่ต้องการจากตัวฉันก่อนหน้านี้เคยส่งฉันไปปฏิบัติภารกิจสำคัญไม่น้อยรวมถึงการไปอบิสด้วยก็คือจากสองคนนี้ที่พูดไว้เนี่ยจะเห็นว่าเดอะเจสเตอร์ก็เป็นบุคคลที่มีพลังอันเป็นปริศนามากๆนะแม้แต่ผู้เรินหานฟาตุยด้วยกันนี่่ัูดทะบ ก็คงเก่งมากเลยทีเดียวนะฮะรอะฉันอย่างน้อยเนี่ยพลังเนี่ยก็น่าจะเทียบเคียงกับเทพน่าจะมากกว่าเทพด้วยซ้ำนะบอกว่าแค่ดอวเตอร์เรย์อันดับที่2เนี่ยก็ดูจะโบกเทพได้แล้วแต่เนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเพียโรก็ไม่ได้แสดงพลังอะไรหรือความสามารถใดให้เราเห็นเลยนอกจากการเป็นคนออกคำสั่งแลวก็เป็นแมวมองนั่นเองนะก็มาเราดูต่อไปว่าเขาจะปรากฏตัวในเกมตอนไหนผมเดาว่าน่าจะเมือสุดท้ายแหละผมเดาว่าน่าจะเป็นเซนอาญาเลยเพราะว่าอย่างซูเมลุเนี่ยเราเจออันดับ2แล้วแล้วก็เดยเนตแลนด์เนี่ยเราน่าจะเจอในกัปตัน และนี่ก็คือ4อันดับผู้บริหารฟาตุยที่มีพลังทัดเทียมเทียบพระเจ้านั่นเองนะโดยสรุปเนี่ยก็ยังมีข้อมูลที่ไม่มากนักน,นะในเรื่องของพลังความสามารถจริง ของทั้งสีคนนี้ที่แน่ๆคือก็ทัดเทียมกับเหล่าอาคอนแน่นนะครับก็ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการประทะกันระหว่างเทพเจ้ากับผู้ด่านฟาตุยก็เป็นไปได้ก็มาดูดูกันต่อไปนะครับสําหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูวมาจนจบถึงตอนนี้ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินกันไปนะฮะแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะมีอะไรที่เราตกหล่นไปหรือยอยากดูเรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับสําหรับวันนี้ลากอนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกัน,น,น,นบ